สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเซตมาอยู่ที่ Echo Park นะครับ อยู่ที่ Los Angeles เรือห่านหรือเรือเป็ดก็ไม่รู้นะ เรือเป็ดปะ ผมไม่ค่อยกินอาหารเม็กซิกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเซตมาอยู่ที่ Echo Park นะครับ อยู่ที่ Los Angeles นั่นเอง ก็คือทุก weekend น่ะเขาก็จะมีการขายของต่างๆ มากมายนะครับ ผมมีเพื่อนที่นี่คนหนึ่งเป็นเพื่อนคนเม็กซิกันอเมริกันนะครับเขาขายอาหารเม็กซิกันอยู่ที่นี่ แล้วเขายังเป็นนักเรียนอยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอก trick เล่นๆให้กับเพื่อนๆนะครับว่าการสร้างรายได้ขณะที่เรายังเรียนอยู่ครับทำยังไง เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ถึงจะสามารถสร้างรายได้ได้ นี่เราเรามีเรือเป็ดด้วยนะครับ หลาย ๆ คนนะที่มาพักผ่อนกันที่นี่นะ มีเรือเป็ดเหมือนเมืองไทยด้วยนะครับ เรือห่านหรือเรือเป็ดก็ไม่รู้นะ เรือเป็ดปะ
อืม
น่าจะเรือเป็ดแหละเออผมแยกไม่ออกห่านหรือเป็ดไม่รู้
เรือถีบ
แต่อยากปั่นมากเลยแต่ไม่มีใครปั่นด้วย มาครั้งแรกนะปกติไม่เคยมาเลยนะ
Hi.
Hey, how are you? Yeah, so coffee for you guys.
How are you?
I'm good. How are you?
สวัสดีไหม Hi.
สบายดีไหม <laughs> Right?
<laughs> Yeah.
All right. See, so what, what is it? What, what are you selling?
Uh, well, these are tacos. I am from Mexico, and this is like our typical food. That's pork, and this is these are mushrooms.
Okay.
It's a tortilla and meat.
Yeah. ดูอร่อยมากเลยนะครับผม เขาบอกว่าเนี่ยคือเขาเป็นคนเม็กซิกันนะครับเขามาจากเม็กซิโกนะครับผมก็คือว่าเขามาโตที่นี่แล้วเขาก็กลับไป เขาก็เลยเนี่ยครับตัดสินใจเวลาว่างๆเขาก็เลยมาทำอาหารขายที่ Echo Park นะครับ มีไส้ mushroom นะครับไส้เห็ดนะครับกับไส้อ่าหมูนะครับผมใครว่างๆนะครับ ก็ลองมาที่อ่า Echo Park ได้นะครับ ทุก weekend นะครับ เพื่อนผมก็จะอยู่ที่นี่นะครับผมยังไง เดี๋ยวให้เพื่อนฝากร้านหน่อยนะครับ
Um, well, street food is a is a big thing in in Mexico, so I feel Like this is kind of a little bit of that, as you can see. That's a lot of food stand.
ผมไม่ค่อยกินอาหารเม็กซิกันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง อืม ผมว่าอร่อยเลยทีเดียวครับ ปกติผมไม่ค่อยกินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาเองนะเนี่ย แต่อร่อยจริงๆ ยังไงมาลองกินดูนะครับ อร่อยมาก พอละ ตอนนี้นะครับเราก็สามารถนะครับเอาบูธต่างๆนะครับ เราเอาสินค้าที่เราอยากขายนะครับ มาขายได้จนถึงสิ้นเดือนเอ่อกุมภานะครับ ปีหน้านะครับ หลังจากนั้นเราต้องขอ permit นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องขอ permit ก็ได้นะครับ สามารถทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเราเป็นคนธรรมดานะครับ สามารถเอาสินค้าที่เราคิดว่าเราจะขายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะครับ จริง ๆ อาหารไทยอ่ะก็น่าสนใจเหมือนกัน ถ้าเราอยากลองดูนะครับ แต่ผมเหรอรู้สึกว่างานเยอะแล้ว <laughs> ไม่เอาดีกว่า แต่ว่าผมชอบชิม ผมจะมาเป็นนักกินแทนแล้วกันครับ นี่เราเรามีเรือเป็ดด้วยนะครับ หลาย ๆ คนนะที่มาพักผ่อนกันที่นี่นะ มีเรือเป็ดเหมือนเมืองไทยด้วยนะครับ เรือห่านหรือเรือเป็ดก็ไม่รู้นะ เรือเป็ดปะ
อืม
น่าจะเรือเป็ดแหละเออผมแยกไม่ออกห่านหรือเป็ดไม่รู้
เรือถีบ
แต่อยากปั่นมากเลยแต่ไม่มีใครปั่นด้วย ทิตย์นะครับอ่านักเรียนที่อเมริกานะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือเขาจะหางานพาร์ทไทม์ทำนะครับก็คือไม่ใช่แค่ว่าทำงานในมหาลัยอย่างเดียว ไม่ใช่แบบว่าให้ที่บ้าน support อย่างเดียวส่วนมากนักเรียนที่นี่นะครับส่วนมากเด็กที่จบมปลายหรือว่ากำลังจะขึ้นมปลายอ่ะเขาก็จะมีสิทธิ์ทำงานได้นะครับเขาก็จะพยายามหางานพาร์ทไทม์ทำไม่ว่าจะขายอาหารขายของออนไลน์นะครับหรือว่าทำงานตาม แมคโดนัลล์ หรือว่า เค เอฟ ซี หรือว่าร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็นักเรียนไทยเรานะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Adios.
Adios bye.